รากหกร้อย
ออกไปลากมาหอย ออกไปเวลานี้ละเขามาเวลาใดธนาไกร
ประมาณ6 ทุ่มครับผม
6 ทุ่ม
6 ทุ่มตี 1ประมาณนั้น
ออกไปผู้เดียวจ้ะ
ไปกับแฟนครับ
เอาแล้วเพิ่นไปใส่ละบัดนี้
เพิ่นยังบ่ทันมาเดี๋ยวก็ออกมา
โอ้
ท่านขาวเขาอยู่ ผมมาใจด่างว่าจะมาใส่ทางนะ
อันนี้ที่อุปกรณ์ลาก
แม่นครับนี่แหละ
เฮาลากเฮานั่งในเรือแล้วเฮาก็ลากไปจังซี่นะติ
ยืนครับ
ป้าดแปลว่าต้องแข็งแรงขนาดนั้นเลยเนี่ย
แม่นเลยครับกล้ามขึ้นแล้วแต่ก่อนบ่เคยเหลียวบ่ทำไมตัวนี้เลิกแข็ง
เออแต่ว่าก็เฮ็ดให้เฮาสุขภาพร่างกายแข็งแรงคือว่าล่ะเนาะ
ครับผม เป็นตั้งขึ้นสั้นปั๊บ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 
โอ้
หาแล้วถือ กันโดนนั่น โดนไม่แน่น้ำตำต่อ ลำบากครับ ทรมานอยู่
แต่ว่ามื้อหนึงได้จักสอบ
ครับขึ้นไปสอบ
คือละสอบ
ขึ้นละสอบ ขึ้นละสอบ
ได้คือละสอบก็หลายเติบอยู่
ครับขายก็ได้พันแล้วครับ 1,000 บาท900 กว่าบาทเดี๋ยวเขาจะอัดได้ หลาย อัดได้หลายกิโลก็ได้หลาย
คือบ่เอาให้มันพอสองสอบแต่ละมื้อ
มัน บ่ได้ครับเมื่อย แค่นั้นคันหอยบ่ดก
เครื่องคืนเนาะ
ครับมันก็ต้องมาพักนอน
อืม
โอ้ยร่างกายมันก็สิอ่อนเพลีย
แต่ว่า พูดถึงคืนละพันมันก็โออยู่ บางคืนก็บ่ฮอดมันก็ประมาณนี้
บ่ แล้วแต่นี่ละอากาศนี่ละลมคลื่น
เออ
คลื่นก็คือขึ้นเฮ็ดบ่ได้ คันบ่ขึ้นก็เฮ็ดไปเรื่อยๆประมาณจักเที่ยงคืนก็ขึ้น
อืม
คันเราไปพ้อหอยหลายเราก็ได้หลายคันหอยบ่ดกก็มันหอยบ่ค่อยขึ้นก็บ่ได้
อืม
มันมีหลายสิ่งอย่างองค์ประกอบลางเที่ย บ่แม่นว่าสิลงได้แล้วได้เลยบ่แม่น
เออ
ลางเที่ยก็บ่พ้อหอยก็บ่ได้ได้ก็ได้น้อย
อืม
บ่ คันเราลากได้ก็บ่ประมาณอยู่700-800นี่ได้อยู่แล้ว
700-800นี่ก็คือพ่อได้ทุกมื้ออยู่
ได้อยู่ ว่าแต่ได้ลง ว่าแต่บ่มีอุปสรรคเรื่องลมคลื่น
อืม แล้วค่าน้ำมูกน้ำมันเฮามื้อหนึ่งมันหลายปานใด
ก็ผมเอามามื้อละ70 บาท
ก็ตกถัวมื้อละ700ซะหักถ้าเกิดได้800
70 บาท เติมสองเที่ยวถึงทางเลย ลากได้
แล้วบัดนี้หอยนี่หันน้าไก่เอาไปขายในตลาดบ่หรือว่า
เขามารับครับ
มารับอยู่บ้านเลยเขาโทรไปบ่หรือว่าเขาเคยมาแล้วเขาก็มา
เขามาประจำเขาเคยมาแล้ว รู้กัน ถ้าบ่ได้ลงก็ต้องโทรแจ้งเขาว่าบ่ต้องมาบางเที่เขาก็โทรเอง
อืม เขาก็สิโทรมาเช็คทุกมื้อเอง
เขาลงอยู่มื้ออื่นเขาสิมาซื้อมื้อนี้เขาบ่มาเขาบอกเขาโทรมาบอก ประมาณ 3-4 โมง มาแต่เช้าอยู่ประมาณ8 โมงเขาก็มาแล้วเขาอยู่เขาเช่าบ้านอยู่นี่บ้านใกล้
เขามาเฮือนเฮาเลยฮู้เลยฮู้หม้อง
แม่นมา
แล้วคือจังในบ้านเฮาสิเพิ่นก็มาจั่งซี้หมดเจ้าเดียวกันหมดบ่หรือว่าจั่งใดหรือคนละเจ้า
มันหลายหลายเจ้าอยู่เฒ่าแก่สองสามคนพุ่นน่ะ เฒ่าแก่หลายคนอยู่
อืมเพิ่นให้โลละเท่าใด
17 บาทครับตอนนี้
ตอนนี้17 บาท มีขึ้นมีลงบ่
มีแต่ก่อนก็13 14ก็เริ่มขยับมาเรื่อย ถึงฮอด17 บาท คิดว่าเขาสิขึ้นได้บ่ให้20พุ่นแหละเพราะว่าหอยมันน้อยเขาหายาก ขายดีเลยนะ เขาให้การมาว่าอยู่ในกรุงเทพโลละ70
มาหอยอันนี้
หอยขมขายดี แต่ว่ามีหอยขาย
แล้วนักไอ้ อาทิตย์หนึ่งลงจักมื้อ
ก็ลงทุกวันนะครับพุ่นน่ะ คันบ่คืนลงก็ แล้วแต่สิ3-4 ทุ่มบางเทื่อก็กลับ
ให้เป็นสี่เหลี่ยมขาดไปน้ำดิน
ขายมันน้ำดิน
บัดนี้ขี้ดินขี้ดอนก็รูดออกน้ำหูนี่หมด
หอยพวกหอย มันจังกองนั่นมันติดขึ้นมา
เออคันหอยกองตีนสั่นขึ้นมานั่นเฮ็ดจั่งใดกับมัน
เลือกออก
เผากิน
เลือกแล้วก็เททิ้งไว้ซั่นล่ะ เขาก็เลือกเอาแต่หอย ผมหอย
มันมีแต่เปลือกแม่นบ่
แม่นมีแต่เปลือกมันมีหัวขึ้นมาจังหอยกาบ
แปลว่าก็หนักหนักเรือซื่อ
หนักแล้ว นี่ซุมเพิ่นบ่มีผู้เลือกให้เด้นี่เพิ่นตักแล้วผมก็เทใส่เรือใส่เรือมันก็ขึ้นมามันก็ว่าเลือกฟัง
เอาแล้วนะไก่เลือกอยู่ข้างในเลย
แฟนเลือกนางเลือกอยู่นี่เลือก
อืม
ตักขึ้นมาเราก็เลือก ตักก็เลือกเอาแต่หอยหอยหอยใส่ตาที่มันก็เททิ้งลงน้ำเททิ้งไปเลยเทไปเลยโอ้ยคันบ่เทจั่งซั้นเนี่ย
อืม เต็มเรือบ่ได้พอสอบ
เต็มเรือ
เป็นหอยกาบเบิด
<laughs> อันแต่ขึ้นมาคราวเดียว ลงไปเลือกให้อันนี้ต้องเอา แฟนลงไปเลือกให้ นั่งเลือกนั่นกันในเรือเนี่ยยามขึ้น
อืม
ไฟคมคนละดอก คนหนึ่งก็คมคนหนึ่งคนหนึ่งก็คมคนหนึ่งคนละ
ดีอยู่ดอกว่ายน้ำเป็น ถ้าเป็นงอนนี่แล้วเลยแล้วซาดบ่ได้กินหยังนำหมู่
เดี๋ยวแล้วขึ้นต่อเรื่อย
โตหลายบ่
ต่อหลายครับพูดเลยเพราะมันไปใกล้เลย พูนเรือจอดเรือตรงมอเตอร์ไซค์พุ่นน่ะไปลากมา มันใกล้ๆพุ่นน่ะทางเที่ยวไปนอนอยู่ฝั่งพูนน่ะต้นภูเขาน่ะ บ้านทางแดงน่ะ นอนอยู่หั่นล่ะ ตีนบ้านก็นอน มาบ่ได้คลื่นแฮงขึ้นฝั่งพุ่น
อืมก็ต้องรอให้คลื่นมันหายก่อน
ขึ้นยกอะไรก็ขามมา เที่ยวกับ เที่ยงเรายังมาได้
อืม ทางนั้นก็ได้ปลาหลายมื้อนี้
ไปลงไปใส่ด่านก่อนน่ะ
จ้า
ครับผม